สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนพ้องน้องนุ่งเฮ้ยน้องนุ่งนะครับ วันนี้ ผม ก็อยู่ในเกม ไลน์เรนเจอร์ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาตะลุยด่าน อารีนา ซึ่งตัวโหดผมก็ยัง ไม่มีเยอะนะครับ มีแปดดาว สองสามตัวนี่เอง ตัวหลักๆผมก็จะมีตัวเชอรี่ขี่ไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ตัวโพไซดอน แล้วก็ บาว ที่มันชาร์จพลัง ไอ้ที่โดดขึ้นไปแล้วทิ้งอะไรลงมาก็ไม่รู้มันสายฟ้า ครับแล้วกดต่อไป ตัวแรกที่เราเราจะเอาไปอ่า การเล่น arena เราก็ต้องเอาตัวที่เร็วที่สุดนะครับ ไปอยู่ที่หน้าฐานของมัน แล้วก็เอาผมก็จะเอาตัวนี้ไปไปถึกใส่มัน ไปยืนไว้ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้ เป็นตัวไม่ให้มันใช้ skill นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ไป แล้วก็จะใช้ อ่า ตัวนี่บาร์ที่ผมพูดว่า มันโดดขึ้นไปแล้วทิ้งลงมาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เอาไปลบ skill ของพวกมันนะครับ หลักๆผมจะใช้ ตัวที่อันนี้ นี่สุมาไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับ สุมาแปดดาวก็ดีนะครับ ดีกว่าได้เจ็ดดาวหกดาว ใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆก็ยังดูได้นะครับ ผมจะใช้อะไรอีกตัวหนึ่งครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกควรใช้อะไรดี คุณผู้ชมช่วยคิดนะครับ เอาเพิ่มเลือดไปดีกว่า ปั๊บ ดูนะครับ แผนของผมมันจะเป็นยังไง ผลมันจะเป็นยังไง เพื่อนไม่ใช้ครับ ใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับ ก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราจะ ไปช่วยกันนะครับ ช่วยกันตีฐาน ช่วยกัน ผจญภัยใน stage ต่างๆ เอากันไปช่วยได้นะครับ ผมคิดว่าผมก็จะเป็นกำลัง ให้พวกคุณได้นะครับ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ด้วยครับ ดูนะครับ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะครับ มันเป็นตามแผนที่ผมพูดไว้เลยจริงๆนะครับ คือเราไป ใช้ความเร็วไป แล้วก็ไป ยึดฐานของมัน ให้มันเดินเข้ามาอีก นี่ครับ ใครที่สนใจ ไอ ดี นี้ก็สามารถซื้อได้นะครับ ในราคา สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่าสองบาทผมไม่ขายครับ ผมคิดว่า สองพัน บาทนี้คุ้มนะครับ แล้วก็เกมนี้ผมไม่ ไอ ดี นี้ผมไม่เคยโกงเลยนะครับ ไม่ได้โกงอะไรเลย จริงๆ ฮ่าฮ่า เอาเราเปิดหีบครับ ปั๊บ อ๋อ ก็ไม่ได้ครับ ขวดซ้ายร้ายดี เราต้องเลือกข้างซ้ายไว้ตลอดนะครับ มันจะได้ของดีมาตลอด ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ผมจะตะลุยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสุดขีดของผมจะได้ถึงเท่าไหร่ จะใช้ทีมเดิมนี่แหละครับ ไม่ใช้เพื่อนไม่ใช้อะไร จะเริ่มไปเลยนะฮะ คุณผู้ชมอย่าลืมทิ้ง ไอ ดี หรือ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ สาม สอง หนึ่ง ไฟดิ โพไซดอน ออกไป ไอ้หนู ชูรี่คิดไดโนเสาร์ ตามแผน อี อะไรไม่ใช่ อีอาร์ หรืออะไร อีนาหรอ อีตัวมาให้คนอื่นใช้ skill เฮ้ย นั่นแหละ ทิ้งเท้าลงไป ทิ้งเท้าลงไป ผมเกลียดที่สุดก็คือตัว อ่า White Tiger นะครับ บาร์ White Tiger คือมันโหดจริงๆอ่ะ skill ของมัน ยิงไกล แต่ก็ระยะประชิดมันคงจะไม่สู้ อ่า พวกเชลลี่คีไดโนเสาร์ของผมหรอก ผมคิดว่า ถ้าเจอตัวต่อตัวคงไม่ไม่สู้ผมนะครับ ผมคิดว่าโพไซดอนกับ เฮ้ยไม่ใช่สิ อ่า เชลลี่คีไดโนเสาร์กับ อ่า ไวท์ White Tiger ของบาวนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอตัวต่อตัวนี่ผมรับรองได้ว่าตัวผมชนะ จริงๆ เดี๋ยวๆนะ อ้าว ไหนบอกว่าสายดีวะ แบตจะหมดใช้โหมดพลังงานต่ำนะครับ นี่นะครับความดีของ iOS เก้าจุดสามจุดห้า นะครับ ก็แนะนำกันไปเรื่อยๆนะครับ อะไรดีก็ว่าดี อะไรไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะชื่อ สู้กับพระเหรอครับ โอ้ย บาปตายแล้วเนี่ย ตายตายตาย สู้กับพระ โอ้ย ตายตาย ทีละลัก ทีละลัก กินอะไร คินเจมพา กินเจมปา อ่ะถูกไม่ถูกก็ไม่รู้ ทีนากินจำปา โอ้ย เป็นพระเป็นเนร หลวงพี่ ถ้าผม อ่า ฆ่าเรนเจอร์ของหลวงพี่ไปก็ อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ อย่า มีบาปมีแค้นกันเลย แล้วก็อย่ามาฆ่าผมด้วยนะครับ ผม ผมมีอโหสิแน่ ฮ่าฮ่า มาสู้กันเลย เอาดิครับ ใช้เวทใช้มนต์มาเลยครับ จมมนต์มาเลย นะโมนะโมมาเลยนะครับ เอาดิ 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 เฮ้ย มีสูครับ มีสูสีครับ มีสูสีคู่นี้ อุ้ย อุ้ย เอาดิ เอาดิ จัดไป เอาดิ ยังตายเพื่อคุณทำไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ตายแน่ ตายแน่ มันมีเทคนิคนะครับ ก่อน ก่อนที่เราจะตายมันต้องมีการหยุดไว้แล้วก็ไปเริ่มใหม่ครับ เราจะได้ไม่เสียตัวเรนเจอร์ตายไปฟรีๆนะครับ ก่อนที่เราจะแพ้ เฮ้ย เฮ้ย จะตายไม่ได้นะเฮ้ย สู้เขา เฮ้ย ตายหนึ่งแล้ว ตายสอง เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ พูดหลวงพี่นี่โหดนะครับ ไม่ธรรมดา ผมจะไม่ ออมมือแล้วนะครับ มา ผมขอจัดใหม่แล้วกัน เมื่อกี้ทีมอ่อนไป ก็เอาทีมโหดไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปับ ปึ๊บ ปับ สามสองไป ให้มันหูว่าไผเป็นไผ มา สวดมาเลยมน ผมจะใช้หลักการวิทยาศาสตร์เอาสู้นะครับ กับไสยศาสตร์ ในเกมนี้ สามสองหนึ่ง ตามวิทยาศาสตร์แล้ว ความเร็วเป็น ที่หนึ่งนะครับ อะไรก็ตามความเร็วไม่ทันนะครับ หรือมันช้า skill มันไม่ได้เปรียบ แต่ตอนนี้ถ้าจะไม่นะครับ โอ้ย หูฟังรูด โอ้ตายตาย โอ้ขอโทษทีนะครับ ปั๊บปั๊บ นั่นแหละ นั่นแหละ ใครจะแพ้ ใครจะตาย ใครจะไป มาดู มา ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ช่องเราก็เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ก็ ฝากติดตามอีกครั้งด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ก็ได้นะครับ กดอะไรสักอย่างก็ได้ แต่อย่ากด ไม่ชอบก็แล้วกัน นั่นไง ชนะวู้ว้า ว้า มันก็ได้แค่นี้แหละ ขอโทษนะครับหลวงพี่ ผมโหดไปหน่อย เมื่อกี้ทำเล่นอ่อยๆเฉยๆ ฮ่าฮ่า นั่นไงได้ อะไรนะต่างหูวิบวับสองดาวแล้ว สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบ เฮ้ย ขอจบ อ่า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากดู part ต่อไปต่อจาก อ่า หมวด arena ของผมก็ กดไลค์ กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะ ลงให้ดู แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ฝากกดติดตามอีกครั้งด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ